สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมหาเงินนะครับ ก็คือเกม A สาม นั่นเองนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับก็เปิดมาได้ยาวนานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งปรับให้มีการหาเงินได้นะครับ แต่ว่าการปรับหาเงินนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ แนะนำก่อนนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะครับ ในการหาเงินของเกมนี้นะครับ ตัวละครของเราจะต้องเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะหาเงินได้ แต่ว่าในช่วงเริ่มแรกมันจะมีวิธีลัดของเลเวลนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูเรื่องของตัวละครก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ หก สายอาชีพด้วยกันนะครับ ซึ่งผมจะทำให้เพื่อนๆดูเลยว่าจะเร่งไปเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ยังไงนะครับ ก็จะลองจากตัวธนูแล้วกันนะครับ เมื่อเราสร้างตัวละครขึ้นมาเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ช่างนะครับ เราก็กดเข้าเกมไปได้เลยครับ เมื่อเรากดเข้าเกมมานะครับ อันดับแรกนะครับ เราไม่ต้องไปทำ quest ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะครับ ในการที่จะไปทำให้เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าการจะหาเงินได้จะต้องเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่งการหาเงินเดี๋ยวผมจะไปบอกในตอนถัดไปนะครับ ช่วงท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเรามาดูเรื่องของการทำเลเวลก่อน เมื่อเรานะครับ สร้างตัวละครขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับแล้วกดที่รูป shop นะครับ ที่เป็นรูปตะกร้านะครับ ด้านขวาบนนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ให้เราเข้าไปตรงที่ร้านค้า A สาม นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วเราจะเห็นคำว่าฟรีนะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายนะครับ ฟรีนะครับ เรากดเข้าไปได้เลยครับ คือพอสร้างตัวละครเสร็จสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดฟรีครับ อ่าครับ เห็นไหมครับ รับไปเรียบร้อยนะครับ ตัวละครของเรานะครับ ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ทันทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอออกไปให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวละครตอนนี้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยเก็บเลเวลนะครับ ไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วค่อยหาเงิน นะครับ ซึ่งการ ช่วงระยะเวลานะครับ จาก หนึ่งร้อยหกสิบ ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามเก็บเลเวลนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของการเล่นเกมต่างๆเนี่ย หรือว่ารายละเอียดการจะเพิ่มค่าความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปดูว่ามันหาเงินยังไงนะครับสำหรับการหาเงินของเกมนี้นะครับ ก็คือการหาแร่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าแร่ตัวไหนนะครับ ก็คือนะครับ นี่นะครับ ก็คือเจ้าแร่ตัวนี้นะครับ แร่ อินเนเทรียนนะครับ เจ้าแร่ตัวนี้นะครับ เราจะเก็บแร่จากการลง dungeon นะครับ แล้วนำแร่ตัวนี้ไปแลกนะครับ เป็นเหรียญอินเนเทรียนนะครับ จากนั้นก็นำเหรียญอินเนเทรียนน่ะ ทำการไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่จะไปหาแร่ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เราไปที่ dungeon นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถ้ามา dungeon เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับจะเห็นตรงนี้นะครับ แร่อินเนเทียนเนี่ยจะหาได้จาก ตรงนี้ส่วนเดียวนะครับก็คือเป็น dungeon หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับที่เราจะเข้าไปหาเจ้าแร่ตัวนี้นะครับแต่ว่าการที่จะหาจะต้องทำให้เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเท่านั้นถึงจะสามารถเข้า dungeon นี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับพอสร้างตัวละครมา สามารถไปรับที่เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับเลเวลก็จะหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็เก็บต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็ไปหาเงินได้เลยนะครับซึ่งการแลกเปลี่ยนนะครับมันก็จะมีในส่วนที่เขาจะให้เรานะครับเชื่อมโยงบัญชีนะครับ เดี๋ยวนะครับหาก่อนนะครับเชื่อมโยงบัญชีนะครับ ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับกิจกรรมเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงบัญชีนะครับระหว่างเกมนะครับกับบัญชี Wallet นะครับซึ่งเราจะต้องไปโหลดเจ้าตัวนี้มานะครับแล้วก็ทำการเชื่อมโยงนั่นเองนะครับเราก็จะสามารถหาเงินได้แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยยังไม่ต้องไปดูถึงเรื่องพวกนี้ก็ได้นะครับก็ให้เราเก็บเลเวลแค่นั้นก็พอนะครับไม่ว่าจะเล่นสายอาชีพไหนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูได้นะครับในส่วนของ skill เกมนี้ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเพราะว่า skill เราสามารถดูได้ด้วยว่าเราจะเลือก skill ไหนนะครับก็จะมีตัวอย่าง skill ให้ดูนะครับเราสามารถเลือก skill ลงได้ทั้งหมดจำนวนแปด skill นะครับ ต่อการลงนะครับก็จะมีทั้ง skill buff แล้วก็ skill โจมตีนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ skill ในเกมนี้ถือว่าสวยงามมากๆเพื่อนๆใครที่อยากเล่นแล้วก็หาเงินก็มาลองกันดูได้นะครับแต่ว่า จะต้องขยันนะครับในการเก็บเลเวลผมลองเก็บแล้วนะครับ อย่างตัวละครของผมนะครับเก็บเลเวลดูนะครับเก็บเลเวลมาจากหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยอย่างตัวตัวนี้นะครับตัว ค้อนนะครับค้อนโล่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับใช้เวลานะครับจากหนึ่งร้อยหกสิบมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยใช้เวลาประมาณ ก็ไม่ถึงวันนะครับสามารถได้เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้นการที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยอาจจะต้องทำ quest นะครับแต่ว่าบางที quest ก็ทำผ่านยากนะครับเพราะว่า ถ้าตัวละครของเราแข็งแกร่งไม่เพียงพอก็ไม่สามารถผ่าน quest ได้แต่ว่าในเรื่องของการทำตัวละครให้แข็งแกร่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับแต่ว่าในส่วนแรกเนี่ยเราก็มาลองเก็บเลเวลแล้วก็ทำ quest ไปก่อนนะครับจนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบให้ได้นะครับแล้วเราค่อยไปดูว่า ต่อไปจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจะไปหนึ่งร้อย แปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบยังไงนะครับโอเคครับก็แนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็สามารถมีอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งอะไรต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะแนะนำในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ